ฮ่าขี้แตกเลย
ไอ้น้ำหวาน มึงไปขำมาเขาวะ
ปล่อยมันนะ
ปล่อยทำไมลักเสีย ยิงแม่งเลยทีเดียว
ใจเย็นใจเย็น
ครับเสีย
อยู่ด้วยกันต้องรักกัน
ครับ
เข้าใจไหม เอาละ
เสียไปเก็บมันมาจากไหนเนี่ย
มาจากบ่อนไก่เห็นกำลังกิ้งยางกิ้งยางเออดูท่ากิ้งเซ็กซี่ดีเอามาเลี้ยงไว้
น่ารัก
ถูกใจถูกใจ
น่ารักดี
อยู่ด้วยกันรักกันนะไม่ต้องคุยเรื่องสาระแล้ว
ครับ
แล้วเรื่องไอ้ที่ให้ติดตามเลยไอ้เต๋าอ่ะ คอยจับตาดูเรียบร้อยไหม
ก็ เฮียครับขอเบิกสักค่าน้ำมันสัก 30,000 ได้ไหมครับ
ค่าน้ำมันอะไรตั้ง 30,000
โอ้ไอ้เต๋าเนี่ยนะเขาขับรถเร็วเนี่ยขึ้นทางด่วนเนี่ยลงสายลงขวาตรงไปทั่วกรุงเทพสุดท้ายก็ไปลงที่สิงห์เลย
โอ้โหแค่สิงห์บุรี 30,000 เหรอฮะ
ไม่ใช่สิงห์บุรีสิงคโปร์
ไปถึงสิงคโปร์ เฮ้ยถ้าไปสิงคโปร์อีกเที่ยวอย่าลืมซื้อลอดช่องมาฝากนะ เฮ้ยน้ำแข็งไม่ต้องเอามาเดี๋ยวมันละลาย
อ๋อใช่ใช่
กรุงเทพนะ
ใช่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 
เอาไปไหนก็ไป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 
ครับ
เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีให้ 30,000 ไม่ใช่ปัญหาหรอกไปไปไป
ได้
เถียงกันทั้งวัน น้ำหวาน
ครับ
ไม่มีใครแล้วนั่งใกล้ๆเสียสิ
อีกแล้วใช่ไหม
คนอื่นเขาก็รู้ว่า น่ากินทุกคำน่ากินทุกที่ ชื่นใจเสียจริงเว้ยแต่จะมีความสุข
ดื่มสิคะถือว่าเป็นการขอบคุณจากลูกไก่นะคะ
ครับ งานเข้าแล้วกู
ลูกไก่เคยเห็นคุณเต่าที่ตึกนี้ด้วยนะคะทำงานที่ตึกนี้เหมือนกันเหรอคะ
อ๋อใช่ครับผมเคยทำอยู่ที่นั่นครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ
อ้าวทำไมล่ะคะ
คือผมโดนไล่ออกแล้วครับ
อ้าวเรื่องอะไรคะ
คือวันนั้นผมเผลอไปนั่งเก้าอี้เจ้านายครับ
เรื่องแค่นี้เองเหรอคะเจ้านายคุณเต่าเนี่ยใจร้ายจังเลยนะคะถึงกับต้องไล่ออกเลย
ใจร้ายมากครับ มันเป็นคนที่ไม่มีมนุษยธรรมครับไม่มีจริยธรรมไม่มีอารยธรรม เพราะตัวมันดำครับ ฮัลโหล คาถาเทพเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม เออเป็นอะไรอ่ะ แบตเตอรี่อ๋อน้ำกลั่นหมดเหรอ ฮะ เอ้ยนี่แค่น้ำกลั่นหมดนี่มึงรื้อเครื่องเขาหมดเลยเหรอเนี่ยไม่ได้ยกเครื่องใหม่นะเว้ย เฮ้ย โอ้โหอย่ามาล้อเล่นอย่างนี้สิเออคนก็รีบๆอยู่เออโอเคโอเคเท่าไหร่อ่ะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ 450,000นี่จะซื้อรถเขาเลยหรือไงจะบ้าหรือเปล่าโอ้ อย่ามาล้อเล่นตอนนี้สิ เออ เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวรีบไปแค่นี้นะคาถาเทพนะ บ๊ายบายปูนปูน รถคุณเสร็จแล้วครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับ
ดีจังเลยค่ะ เต๋าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ดู เหงื่อออกแล้วก็หน้าซีดด้วย
คือ รู้สึกท้องเสียครับ ข้างในปั่นป่วนไปหมดแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงรอผมสักแป๊บนะครับเดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน แป๊บเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเร็วขนาดนี้ โอ้ย ขอโทษทีนะครับ ขออีกรอบนะครับ เสมอเนื้อเลย โอ้ย ลากขาดซะด้วย ขาดไหมแล้วมั้ง ไม่ไหวครับไส้มันจะ
นี่คุณ ซื้อกาแฟแค่2 แก้ว เข้าห้องน้ำฉันจะพุนเลยนะ ไปขี้ที่อื่นไป
ก็คนมันปวดท้องนี่ครับไม่ทำไงอ่ะ
ซื้อแค่2 แก้วทำกับซื้อ100 แก้วเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวลูกไก่ขับรถพาคุณเต๋าไปเข้าห้องน้ำที่บ้านดีกว่านะคะ ใกล้แค่นี้เองค่ะ
โอ้ดีครับกิโลครับ
แค่50 โลเองค่ะ
50 โลขอถุงพลาสติกไปสงสัยจะไหลในรถนั่นแหละ
ล้อเล่นค่ะใกล้แค่นี้เอง ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ไปเถอะครับไปเถอะครับโอ้ไม่ไหว